เสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกับผมจ่าสิบโทวรุษธาริน
และกับผมสิบเอกธนวิทย์สาระครับ
ครับ และในวันนี้นะครับเราสองคนได้เป็นวิทยากรจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ครับ
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับพี่เป้
ครับ ในวันนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือพระราชวังจันทน์
ครับ
หรือพื้นที่ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์นะครับ ตั้งอยู่บริเวณกองทัพภาคที่สามค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
ครับ ครับ
ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่พระราชสมภพ นะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพื้นที่เกิดเลยนะครับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อ๋อครับ
นะครับ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรครับพี่โม
อ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนนะครับฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะเป็นสระสองห้องนะครับสระสองห้องก็จะเป็นสระที่มีลักษณะใหญ่นะครับแล้วก็มีเกาะขั้นกลางนะครับซึ่งจะแบ่งสระออกเป็นสองส่วนจึงเรียกกันว่าสระสองห้องนั่นเองนะครับพี่เป้
อืม
แล้วก็น้ำในบริเวณสระสองห้องนี้นะครับเขาก็จะนำไปประกอบพระบรมราชาภิเษกในสมัยรัชกาลต่างๆอีกด้วยนะครับถือว่าสระแห่งนี้มีความสำคัญสำหรับชาวพิษณุโลกของเราอย่างมากนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบริเวณสระสองห้องนะครับว่ามาพัฒนาอะไรบ้าง
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ สวัสดีครับ มาจากหน่วยงานไหนครับ
ครับ สวัสดีครับกับผมร้อยเอกคมกิจคำอาจครับ
ครับ ขอ
วันนี้ก็มาจากกองพันทหารสื่อสารที่สี่ครับ วันนี้ก็จัด คนของหน่วยครับ มาพัฒนาพื้นที่พระราชวังจันทน์นะครับร่วมกับอบจพิษณุโลก แล้วก็ร่วมกับชุมชนสระสองห้องครับ มาพัฒนาพื้นที่รอบค่ายครับชุมชนสระสองห้องครับซึ่งเป็นพื้นที่ บริเวณ รับผิดชอบของหน่วยนะครับรอบค่ายครับ
ครับ งั้นผมไม่ไม่กวนแล้วครับ ขออนุญาต
ครับ
ให้ผู้กองพัฒนาต่อเลยครับ ครับ สวัสดีครับ อันนี้มาจากหน่วยงานไหนครับ
อ่าอบจศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์ค่ะ
อบจค่ะ
มาจากอบจนะครับ
อ๋ออบจอบจทั้งคู่เลย
ครับ
ครับ ขอถามนิดนึงนะครับทำไมเราต้องมาทำ จิตอาสาปรับปรุงทัศน์บริเวณตรงนี้ครับ
อ่าพอดีอ่าสถานที่นี้นะคะก็เป็นอ่าที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะพระสุพรรณกัลยาและพระเอกาทศรสค่ะก็อยากอ่าจะสร้างอ่าบูรณะนะคะอ่าทำความสะอาดนะคะค่ะให้ อ่า ดีขึ้นนะคะ
ครับ แล้ว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยไหมครับบริเวณตรงนี้ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะอ่ามีทั้งในศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทน์ให้อ่านักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวชมได้ค่ะแล้วก็บริเวณบูรบูรสถานค่ะ
ครับขอฝากอะไรให้กับนักท่องเที่ยวสามารถที่มาเที่ยวได้เลยครับ
ค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับพระราชประวัติของเมืองพิษณุโลกนะคะแล้วก็ ประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะแล้วก็ พระราชวังจันทร์ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
อันดับแรกเลยขอขอบคุณนะคะทางหน่วยงานกองพันทหารสื่อสารที่สี่นะคะที่มาร่วมจิตอาสาพัฒนาบริเวณสระสองห้องร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเป็นประจำแล้วก็ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ขอฝากทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกหรือต่างจังหวัดนะคะขอเชิญชวนนะคะเข้ามาเที่ยวนะคะที่พระราชวังจันทร์นะคะพระราชวังจันทร์เราเนี่ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะก็จะมีบริเวณสระสองห้องสามารถมาเดินออกกำลังกายได้นะคะในช่วงตอนเย็นนะคะแล้วเราก็ยังมีโบราณสถานนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดวิหารทองวัดโพทองและวัดศรีสุคตนะคะมีแนวกำแพงพระราชวังจันทร์ซึ่งตรงกลางเนี่ยตั้งเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะและที่สำคัญนะคะเรามีศูนย์การเรียนรู้นะคะคือศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์นะคะที่จะรวบรวมเรื่องราวของจังหวัดพิษณุโลกและก็ประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะซึ่งเราเปิดทำการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะตั้งแต่เวลา
ครับ
เก้านาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะเข้าชมฟรีค่ะสามารถติดต่อได้นะคะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ค่ะ
ครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับเราสามคนครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือ